สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่องแมวจอนอนกระบี่ เปิดภาพคลิปมาพร้อมกับน้องหวงเฟยหงและหยงชุนนะคะ หลังจากที่หยงชุนมาอยู่บ้านแม่ต้อยหนึ่งสัปดาห์ก็ตัวโตขึ้นมากเลยค่ะ ขนาดใกล้เคียงกับหวงเฟยหง และและตอนนี้ก็คือกลายเป็นว่าหยงชุนข่มหวงเฟยหงนะคะ พอทำน้องแล้วน้องเอาจริงก็มาขอนมดีกว่านะหวงเฟยหง ขอนมแม่ดีกว่า คลิปนี้เป็นตอนต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ พาเที่ยวพาชมบ้านแม่ต้อย ช่องแม่ไหย๋ต้อยคนดีศรีธัญญา Channel กันค่ะ พ่อ
ว่า
เฮ็ดหยังจ้ะ
ไอ้เก็บดอกไม้เก็บดอก สายหยุด ที่เอาไปเป็นหิ้งหิ้งพระนะ
อ๋อ
เป็นดอกไม้หอม
จ้ะถ้าใครๆที่ได้ชมช่องของแม่ไหย๋ต้อยคนดีศรีธัญญา Channel เนี่ย ก็จะเห็นว่าท่านได้นำพวกดอกไม้พวกนี้นะคะ ลงอ่าในชุมชนให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ นี่คือคุณพ่อเขาเก็บดอกไม้เพื่อไป ไหว้พระนั่นเองค่ะ ดอกสายหยุดเป็นดอกไม้หอม ในส่วนของบ้านที่เป็นปลูก ดอกไม้ปลูกพันไม้เนี่ยค่ะ ก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆตลอดเวลาโอ้ยเกือบไปแล้วค่ะ เนี่ย เกือบมาหันมาถอยหลังมาเหยียบเด็กน้อยซะแล้วเฉียด
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้กระดังงานี่
เฉียดไปนิดเดียวค่ะ
นี่กระดังงาหนึ่งฟุต
ดอกพุดซ้อนเนี่ยค่ะ ดอกพุดซ้อน ที่บ้านก็จะมีพันดอกไม้เยอะนะคะ อันนี้กระดังงาเดี๋ยวเราเข้าไปดู ภาพที่เห็นก็จะเป็น ดอกกระดังงานะคะภาพที่เห็น ก็คือว่ามาจะอยู่ในส่วนของ สวน สวนของแม่ต้อยกับพ่อประยงนี่นะคะ นี่ค่ะบริเวณบ้าน พ่อประยงนี้เขาก็จะปลูก ปลูกผักสวนครัวไว้ไว้รับประทานเองนะคะไม่ว่าจะเป็น ผักชีใบเลื่อยนะคะ รวมถึงกระเพรา ใบมะกรูดตะไคร้หัวข่า แล้วก็พริกนะคะ นี่คืออยู่อยู่แบบว่า เศรษฐกิจพอเพียงเลยค่ะ
นี่นี่นี่
จ้ะ
อันนี้อันนี้นี่ทาง นี่บอลนี่ไปนี่
โอ้อันนี้ที่ไม่ถามคือไม่รู้จักนะคะ นี่อะไรคะพ่อ
ทางเหนือทางทางเหนือเขาเป็น
ก้านตองไหม ใช่ก้านตองไหม
ข้าวตองผักข้าวตอง
อ้าว <laughs> น่าอายจังพูดไม่ถูก ผักคาวตองอ๋อผักคาวตองที่มันที่มันช่วยบำรุงมดลูกของผู้หญิงนั้นใช่ไหม ใช่ไหมพ่อ อ๋อเนี่ยเลยค่ะ
กินได้กิน
ผักคาวตอง
กินหรือกินอะไรได้
เราต้องเอาไปลวกหรือไปทำอะไรก่อนหรือว่ากินสด
กินสดได้เหมือนเหมือนกินกับลาบกินกับอะไรเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวมายจะลองชิมนะแต่ว่าคืนนี้มันสะอาดแล้วนะเพราะพ่อรดน้ำต้นไม้ไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวดูสิ ผักคาวตองคือผักคาวตองเนี่ย มายไม่ได้มีความรู้เรื่องสมุนไพรอะไรเท่าไหร่แต่ว่าก็ทราบมาว่าช่วยรักษามดลูกแล้วก็ภายในนะคะภายในของผู้หญิงเนาะ อืมอย่างไงไง อ๋อ มันมีกลิ่นแบบ คาวนั่นแหละไม่เอาเลิก งับ งับเฉยๆนะคะ ไปเลิก เขาคงจะต้องนำไปกินกับ อาหารที่มันมีรสจัดๆนะคะเพื่อลดความคาวของผักเนาะแต่ว่า มีประโยชน์มากๆมีประโยชน์มากๆค่ะ โอเค คลิปนี้ก็คงยาวอีก เดี๋ยวเราตามไปดูเด็กๆชมสวนกัน บ้านนี้ก็จะมี พืชผักสวนครัวเยอะเนี่ยอันนี้ก็ อันนี้อะไรนะพ่อนะเนี่ย ตัวเนี้ย
อ๋อผักขะแยงผักขะแยง
ผักขะแยง แล้วก็นี่อันนี้ก็คือว่าใบบัวบก ใบบัวบกอ่ะรู้ แล้วก็มี อันนี้คือ
วันวันสีวันอะไรวันหางเปล่านะ
อ๋อบอลทหาร อันนี้คือบอลสีลายทหารนะคะสวย พ่อกับแม่ก็อายุ ห้าสิบอัพกันหมดแล้วนะคะก็คือว่า เขาก็ใช้เวลาเพื่อปลูกต้นไม้ เนี่ยค่ะดอกไม้ นี่เราตามไปดู เด็กๆที่มาอยู่ที่บ้านนี้ก็จะมีกิจกรรมเออมีเขาเรียกว่ามีพื้นที่ให้เล่นเยอะนะคะ เนี่ยคือ อ่า พริก พริกขี้หนูสวนจริงๆเพราะว่ามันเม็ดเล็กมากนะคะอันนี้น่าจะเผ็ดจี๊ดถึงใจเลยเนี่ยเม็ดเล็กมากเนี่ย เม็ดเล็กๆต้นเล็กๆนะคะ พ่อต้องเก็บทุกวันไหม
ก็ถ้ามีก็เก็บ
อ๋อ
เราเราไม่ไว้บนหิ้งพระเราก็วางไว้บนโต๊ะ
อ๋อให้มันมีเขาเรียกว่าส่งกลิ่นหอมอบอวนอ่อนๆเนาะ มินนี่จ๋า ทุกคนคิดถึงหนูนะลูก หนูโตมากเลยเออ เอนนี่มินนี่เอ้ย ใส่เสื้อเท่ด้วย ส่วนของศาลพระภูมิของบ้านนะคะ เดี๋ยวเราคงต้อง ลาไปพร้อมกับคนสวยของเรานะคะ ที่บริเวณนี้เป็นศาลพระภูมิของบ้าน และภาพที่เราเห็นเนี่ยก็คือ คุณแม่นับทองนะคะ นั่งอยู่เป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ยังไงก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายจิตใจที่แข็งแรง เดี๋ยวเราค่อยกลับมารับชมรับฟังในคลิปต่อๆไปกันค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุน และกำลังใจที่มอบให้ วันหยุดนี้ก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขกับครอบครัว ใครที่เดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ เฮ้ย คนสวย เดี๋ยวแลบลิ้นแลบลิ้นนะจ๊ะ ดูตัวที่นั่นน่ะ คือ อวบอ้วนใหญ่แล้ว นั่งได้หรือเปล่า ไหนขอจับหน่อย ขอจับหน่อยได้ไหมคะ ขอจับหน่อยได้ไหม ขอจับหน่อยได้ไหม